เดือนกันยาใช่ไหม เออ เอาดูนมดูอะไรมาให้เขา
ดูก่อน
เพราะว่าทางทางนู้นเขาก็ไม่เอาลงไปเขาจะให้ทางนู้นเขา ไม่ไม่เป็นไรรูดรูดไปไม่เป็นไรนิดเดียวอีกนิดเดียว
ข้างหลังข้างหลังต้องยกสูงเลยครับ
ข้างหลังมันสั้นแล้ว อีกนิดเดียวเฮ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนไม้มาข้างหลังอีก
ปล่อยไม้ไป ปล่อยไม้ไป ปล่อยไม้เอา ไป ไปฝั่งไหนจะเขานอนลงข้างไหน
ได้ได้ได้ อ่าใส่รถเลยใส่รถเลย
ได้ได้ได้ขี้ขี้ผ้าหน่อยครับ
นี่คือเรื่องราวของน้องข้าวต้ม ลูกช้างป่าตัวน้อยที่ต้องโดดเดี่ยวกลางป่า แต่หัวใจน้อยๆนี้ไม่เคยยอมแพ้ ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงู จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีช้างป่าตกลูกในป่าห้วยชะนี ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ผลักดันช้างป่าแจ้งว่าแม่ช้างพาลูกออกจากพื้นที่ไปแล้ว จนช่วงบ่ายวันเดียวกันกลับต้องเจอเรื่องที่น่าหดหู่ใจ ชาวบ้านพบลูกช้างตัวน้อยนอนอยู่ลำพัง ไร้เรี่ยวแรง ลุกไม่ได้ แถมข้างๆ ไม่มีแม่แล้ว
อยู่กับพ่อนินนะลูกนะเดี๋ยวพ่อนินมาดูพรุ่งนี้พ่อนิน
สั่นดึกดึก สั่นไม่มีแรงกินน้ำแล้วมีแรง
เออ
ลูกช้างตัวนี้เป็นเพศเมีย เพิ่งคลอดได้เพียงไม่กี่วันค่ะ ตอนที่เจอช้างน้อยบาดเจ็บที่ขา และดูอิดโรยมาก จนต้องให้น้ำข้าวต้มเติมแรง และนี่คือที่มาของพังข้าวต้มค่ะ อาการของข้าวต้มไม่สู้ดีนัก สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ย้ายข้าวต้มไปที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก จังหวัดสุพรรณบุรี เพราะที่นั่นมีอุปกรณ์และเครื่องมือพร้อม ทั้งยังมีทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ข้าวต้มได้รับความรักความเอ็นดูจากทุกคน ทั้งพี่ๆที่ติดตามจากโซเชียล ทั้งเจ้าหน้าที่ และยังมีแม่ช้างอุปถัมภ์เต็มใจส่งน้ำนมมาให้เจ้าหนูน้อยด้วยค่ะ
ลุงป้อมลุงป้อมผูกเปนอนเฝ้าอยู่นี่เลยนะ
ถูกใจด้วย
ข้าวต้มได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง จนตอนนี้ขาที่เคยงอก็เริ่มยืดได้ คุณหมอได้ทำนั่งร้านมีล้อให้ฝึกเดินด้วยนะคะ ถึงจะยังไม่เก่งแต่ใจสู้มากๆ พยายามจะลุกยืนด้วยตัวเอง
ออกกำลังกายนะคะ
ไม่ใช่น้องแล้วล่ะครับ น่าจะเป็นหมอแล้วครับออกกำลังกาย ยกขึ้นยกลงเนี่ย
เอาระวังระวังนะคะระวังนะคะคุณพ่อของพ่อ
ตอนนี้น้องข้าวต้มอาการดีขึ้น สดใสร่าเริง ทุกก้าวเล็กๆของน้องคือกำลังใจของทุกคนที่คอยติดตาม จากลูกช้างที่เคยถูกทิ้งกลางป่า วันนี้กลายเป็นช้างน้อยที่มีคนทั้งประเทศคอยส่งแรงใจ น้องข้าวต้ม ลูกช้างป่าผู้ไม่ยอมแพ้ ขอให้หนูลุกขึ้นมาวิ่งเล่นได้เร็วๆนะคะ